นี่มันเน้นเนาะ ปาด อีพ่ออีแม่
แบบใหญ่เลยจ้ะ
โอ้ยตาสะอ่อน พี่น้องงานด่วนเด้อค่ะ ออกอยู่ข้างทางเลย ต้องเฝ้าจิ้ม สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกๆคนค่ะ มาพบมาพ้อกับสาวเอคนเมืองเดชคือเก่าล่ะค่ะวันนี้สาวเอก็จะพาพี่พาน้อง ไปเลาะเบิ่งเห็ดปวกค่ะ เขาซาเขาลือว่าเห็ดออกเนาะก็จะพาพี่พาน้องไปเลาะเบิ่งค่ะ บรรยากาศ มืดครึ้มมาอีกแล้วค่ะพี่น้องเดี๋ยวแดดเดี๋ยวฝนเนาะค่ะอ่ะเพื่อจะเป็นการเสียเวลาค่ะพี่น้องไปลุ้นไปชมกับสาวเอค่ะมันๆในเด้อจ้ะ ฝนตกเด้อพี่น้องหลังจากฝนตก มาจ้ะพี่น้อง โอ้ยเอาเสียงบอก โอ้ยพี่น้อง โอ้ยขันเขียว โอ้ยขาหักเลย ให้ดึงน้ำเนี่ย เอาเลยเร็วเร็ว
เดี๋ยว
นี่นี่นี่
ไม่หายขาครับ
โอ้ย ปาด โอ้ยดอกนี่ โอ้ย ให้เก็บน้ำเนี่ย สั่น พี่พี่พี่อุ้ยสองดอกพี่ จิ้มเอาจิ้มเอา อุ้ยพี่อุ้ย อยู่ใต้พี่ตองพี่ เจ้างัน งันไหมงันไหม อุ้ย เสียงซับมือกัน เดี๋ยวมันเสียวพี่ ปาดดิคน อุ้ยพี่พี่พี่ เฮ้ย ตาย โอ้ยเอาจิ้มเร็ว มึงพี่น้องออกอยู่กลางทางเลยจ้ะนี่ นี่ นี่ เอาเร็ว โอ้ยเสียงขาแม่
ดังโป๊ะ
แปลมันสิกูตัว มาพอจิ้มดึงเองจะจิ้มจะจิ้ม จ้ะ โอ้ย สั่นอีกแล้ว โอ้ย จิ้มจิ้มจิ้ม ออกอยู่ข้างทางเลยแม่ มาเร็ว รถมา รถมาอีกแล้วจ้ะพี่น้อง โอ้ย มัน อันนี้อะไร มันตาหักใหม่ไหม ดอกหลุดเลย ไป จิ้มบ่ออก นี่จ้ะพี่น้อง โอ้ย ดอกหักนี่ มันคาฮากไม้ ว้าย โอ้ ดอกหลุดอีกแล้ว โอ้ย โอ้ ดอกมันคือหลุดไวแท้ ใบตองมันหา
มันถืกฝน
ถืกฝนนำเนาะ โอ้ ก็ออกอยู่ข้างทางจ้ะพี่น้อง โอ้ บ่ถืกฝนนี่ดอกบ่หลุดเด้นี่ โอ้ย ดอกแม่ ดอกหลุดออกว่าแต่ซูนก็ดอกหลุดเลย โอ้ย ดอกเดียว พี่น้อง งานด่วนเด้อค่ะ ออกอยู่ข้างทางเลย ต้องฟ้าวจิ้ม เอาทางนี้ก่อน เอาทางนี้ก่อน ก็เอาไปเลย โอ้ เปิดแฮงก็บ่ได้เลย โอ้ย มือสั่นนี่ ถ่ายรูปนี่ โอ้ย เป็นโตเลยพี่น้อง มือสั่นจะมือสั่น อุ้ย ดินมันแน่นเนาะ ถืกดอกเขียวๆ ต้องเคลียร์แบบดีเด้นี่ น้องลงในนุ่นๆ เฮาต้องเคลียร์เบิดเลยเด้นี่ ขาเห็ดนี่พี่น้อง ข้างๆ กันจะพี่น้อง เบิ่งดู ปาด
แบบใหญ่เลยจ้ะนี่
โอ้ย ตาสะออน พี่ดอกนี่กำลัง เดี๋ยวมันสิออกได้ตึก คนมาพี่น้อง รถก็เที่ยวดีดี โอ้ยเบิ่งติล่ะ บ่ได้อันนี้เด้ มันหลุดมันอันนี้หักออกเลย โอ้ดอกเห็ด อิหยังวะ
นี่สิมันบ่ถือไปตองปลูกมันก็
ขาก็เอาแต่พี่น้อง ตัวใดมันอันนี้มันก็สิงามอยู่ มันถือไปตัวบ่ถือเลย เปื่อยเลย
มันต้องเฮ็ดจั่งใดในป่าเด้นี่
โอ้ยว่าแต่สูนดอก
มันอ่อนมันถึกน้ำ
โอ้ยเบิ่งติล่ะ เฮ้ เอ้า แตกเบิดแหม บ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่
มันถึกน้ำ
โอ้ย
มันอมน้ำมันอ่อน
เบิ่งติล่ะสังเกตเบิ่งจากขาจนแตกจนงาออกจากกันเลย จักสิเอาแบบใด ดูสิล่ะ
ถือน้ำมันแตกเลย
โอ้ยเฮ็ดได้งามๆแน่ก็บ่ได้
นี่หัวมันอันเดี
เดี๋ยว
อันเดีฟังมัน
จะฟัง ดอกเห็ดว่าแต่สูงนี่
มาตัด
โอ้มันเบิดเลยสิ โอ้ หมู่บ้านพอดีเนาะ
หมู่บ้านมันขึ้นปานนี้เลย
หมู่บ้านมันก็ต้องขึ้นอยู่
ขึ้น กัด
โอ้ยมันเบิดเลย มันคือเก็บเห็ดกี่หลายจังเลย โอ้ยบ่ทันได้เฮ็ดหยังอยู่หักออกจากกัน เอาขาก็ได้ว่า ขาใหญ่อยู่ โอ้ยดอก มันจะสูงกระดอกแตกอยู่ นี่เจ้ ดอกหัก เอาลูก โอ้ย บ่ตะสู้ โอ้ ดอกมันเปื่อย จะสิได้เด้ ดอกบ่งามปานใดเลย มันบ่จะกุจะกิเลย มาเบิ่งผลงานค่ะพี่น้องเบิ่งแหน่ บ่ได้ปิดคลิปเลยจ้ะมาปิดคลิปอยู่เถียง อีกโพนหนึ่งสาวเอบ่ได้ถ่ายคลิป มันออกอยู่ข้างทางเนาะ <laughs> รถก็แล่นอยู่ตลอด เวลารถมาก็เซาเก็บ <laughs> เบิ่งจ้ะ อันนี้ดอกมันบ่ค่อยงามปานใดแต่ว่าขามันยังใส่ได้อยู่ค่ะ ดอกมันแตกก็เลยได้แยกถุงออก เกือบ2 โลอยู่เด้อเฉพาะในถุงแบบหนักจากขาใหญ่ใหญ่ ผลงานของมื้อนี้มันรัวๆค่ะจ้ะพี่น้อง ดอกแรกของปี68จ้า พ้อเห็ดปวกอยู่สองโพน อู้ยแต่สะออนแฮงจ้ะ งามงามงามจ้ะ นี่ โพนแรกนี่โพนที่สองจักสิว่าหยังเนาะ ออกงามคัก เป็นตั้งๆเลย ค่ะหลังจากที่สาวเอพาพี่พาน้องขูดขาเห็ดแล้วเนาะค่ะสาวเอก็จะมาล้างประมาณ 2-3 น้ำเนาะค่ะก็จะลวกไว้ค่ะ ส่วนหนึ่งก็จะแบ่งแกงค่ะ อีกส่วนหนึ่งก็จะเอาไปเมืองนอกนำเนาะค่ะ เอาไปฝากพี่ตอนน้องอยู่เมืองนอกคือเก่าละค่ะพี่น้อง ผลงานของมื้อนี้มันรัวๆค่ะ ฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้สาวเอคนเมืองเดชนำนี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ